บงเจจ็ย้วสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับไลฟ์ไ g จีเดิมทีวีนะคะวันนี้มาทำอะไรกันมาดูผู้ชายนอนม้า์มารเฮ้ยดูเดี่ยวนากีนครับบรรยากาศนีว่าซ้องบารตอนนี้เจเจกำลังเลี้ยงบอนอยู่นะเดี๋วก็มาที่ปีกซ้ายส่งให้มาร์คเบอร์ห้าสบเ้ยร์คสิบห้าส่งกลับไปชุดไหมยังรอยังรอนแล้วกิอ้ส่งกลับมา แล้วยักษเบอร์เราเราไม่ลงไปเล่นกับเขาเหรอโออันนี้เราบทแพ้สนามรงหวะนี้พี่จอ๊อดิบมาแล้วส่งต่อไปครับเต้นเต้ลเฮ้ยเ้ยออกก่อนไม่ได้ออกก่อนส่งให้พี่ปุ๊กกาวินจังหวะนี้ส่งให้พี่จอร์ดพี่จอร์ดเปล่าเลยพี่จอร์บอกเลดไม่ได้ออกมาก่อนแอสซัทเนึงแอสซัทเป๊กแอสซัทส่งต่อเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรแบ็คแบ็คบอลก็เรียกว่าพุกแบ็คการเตะบอลเกิดขึ้นเปิดสนามด้วยทีมชาร์เดอร์อีเกิลสองสองศูนย์สองศูนย์แล้วเราจะลงสนามตอนไหนคะเออเมื่อตอนอเราก็เหนื่อยเราก็ลงครับเราไม่เหนื่อยครับเราก็ให้เราใช้โชคสวยไม่ได้ลุดนโชคสวยแต่หลุดมือเอเจเอาให้ พีเอาให้พูดครับให้ติกันจังหวะนี้สั่งงานนะครับผมเอ้ยมีใครจะแบกมาส่งต่อไนตเต้ลว่าไนตเต้นว่าต่ส่งให้พี่ฟุ๊พี่ฟุ๊ส่งต่อแอสตันส่งต่ออีกจังหวะนั้นงบอกโอ้โสวยอสวยจังอยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับอนั่งกันอยู่ห้าี๋ยให้ไปแก้เคจดผมรูปแบบแล้วนี้ <king> เป็นไงพี่รูปแบบรูปแบบรูปแบบตอนนี้ใจเย็นนี่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูโดนแรงมาดรอดตอดเป็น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 พ <k mus i> อย์ป่ะโอ้โหส่งสวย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 โอ้โหปัดออกมาปัดอ <k mus i> อกมาไม่ไม่ดรอสอดเป็นแบบเป็นแบบไม่ไม่ใครจะเป็นไรนู้แต่ว่ารองเท้ามาร์คแสบตามากรองเท้ามาร์คแสบตามาก เอางี้ดีกว่าทีมเราเนี่ยคิดว่าใครเป็นตัวเต็งบ้างอาขู่ข่าวขอชมขึ้นหมดเลยแต่ชมไป่ลด้ที่ใครคุยกั็เลยทุกคนจริงจังกันเยอะมากเดี๋ยวดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้จริงๆวันนี้เป็นวันฟอร์มก็ไม่ค่อยชอยเขาก็เก็บไว้ด้วยแหละเก็บไว้ด้วยคือควอเตอร์แรกเนี่ยปกติทีมขาจะดูเชิงก่อนอย่างปีที่แล้วก็คือโดนนำไป12 1 2ศูนเราก็ยังนิ่งเรายังนิ่งอยู่ ไม่เสียเองที่เราเตะแรลจังหวะเนี้ยบอลมีคนจริงจังแล้วโดนลุกเกมแล้วโค้ชบอกบอลบอกคือบอกตอนแรกนะเขาไปก่อนเขาไปก่อนแต่อยากให้เขานำไปเลยแต่ยากให้เกินสิบสองแปมนะโค้ลบอกสิบสองไม่เป็นเทคนิคไงเขาเล่นจบบเล็นเล่นเล่นอย่างเงี้ยเขาเหนื่อยแล้เห็นไหมเขาเริ่มหงอกแล้วนะเขาหอบแล้วแต่ที่ลุกหน่อยยังไหวอยู่เลยเนี่ย ยังเช็ดเหนื่อยยังไหวอยู่ไม่บอกไม่บอกโอ้ดีเลดีแบแล้วครับีมานึงกำลงจชิดีเจแล้วาักัาตนนี้ศึกษาแล้วอ่ะยังไงก็ได้แต้มลูกเนี้ยคุยกังมาตั้งแต่เมื่อวานอ่ะคุยได้แล้วต่อกโบ้เพ๊บเลอัพเข้าไปเข้า เพ e ิ่งดีใจิงกดีใจแล้วไปไปไว้ไปแต่ไว้ฉันบอกมาเมื่อกี้นะครับสกีนไปแล้วตอนนี้งไปแอตันกแนแอตันเฟกหลบไม่ได้โอ้โหไม่ฟาวไม่ฟาวารมาแล้วไปมาแล้วเ้ยดังดังดองมันไหลคือมันไหลตอนตอให้ไหอไรเาไนะ64สี่หส แล้ว5คนนี้จะลงกี่ลเดี๋ออ๋ออ๋ออ๋อเราจะนลงอ๋ออ๋อลูกเกมดีเราไปหาลูกเกมดีลูกเกมงดียังให้เขเล่นดูเราเล่เกมตากบอนถ้าแก้คำนำแล้วเยอะๆแลเราค่อยลงครับผมจะไปทำลูกเกมจะไปทำลายลูกเกมเขานี่แหละคนที่ไรต่างแตงเขาไม่สู้เฮูู้้้้วเาได้วิตายได้ยูก ลุกพ oh, oh, oh. mm hmm. like e ี่ล uh, oh ุกโอ้โหเหมือนโจ๊กขอล่างเลยนะโอ้โหเล่นเองชงเองนี่แหละโอ้ยไล่อยู่ไปไปวิ่งเอ้ยเอ้ยมันกว่าเล่นกันไอ้น้องอ้นี้พักเรือปะเรือเหมือนพักเรือกับพักบาง์คบปีแล้วาเนแปลก สุดยอดปีแรกปีแรกกับการลงสตารลิปปกค่ะคิดว่าตอนแรกที่รู้ว่าเรามีสตารลิปิีคิดว่าเป็นกีฬาจริงจังแค่ไหนเออเอ้า ไม่เจอไม่เจอเพื่อนๆมัน้เมีเนี่ย่ยวันจริง่วยจริงก็จะไเพ่อได้นั่เจอกัน่แล้วกเนแ่พอไปดูโซเชียลปุเฮ้ยวันนี้ก็รูแล้วครับวันนี้คือต้องทถูกสายซ้ามาเฮ้ยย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 ายยขยายยยยยมยยยยยมยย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 ยเยอยยยยยออ ยิ่งยิงยิ่งตัวโอเคครับหมาไหยนะมาไหวนะทำไปต่อเลยเล่นคนที่แข่งได้ก็แข่งกันไปเลยถ้ามาไม่ไหวก็ถ้าสู้ๆนะต้องไหวน้องอุ้ยอุ้ยครับพี่ลูกคนวันนี้วันนี้ตองตับมาเขาเรียกอะไรไปว่าอะไรเนี่ยมันน่าจะยืนสามนล้ว มีนับเวลาหรือเาในมานส์ส์นี้นี่แปลว่าจะจะสัับในในแป้งาแป้งรา้อยู่ตแป้งต้องินาเข้าไปองกันก็อปปองกนก๊อหน่อย เอาแล้วได้เวลาแล้วอู้หลงมาแล้วเขาเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัวแต่เราฝั่งเราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไข่ปพี่หลุดไปแล้วน้อยเอาไดเจ็บตัวเหงาะต้ด ดดีหีหอไม่กูวินคะคยังไงซีเมื่อกี้ไลฟ์ไอจีเอ็มทวีคะออไลฟ์จีเอ็มทีใช่สนุกดีสนุกดีขอกินนะ

จริงผู้วินคะปีนี้คิดว่ายังไงเราจะชนะอีกไหมทีมเราเอาห่ะแน่นอนจริงจังกันอยู่แล้วคนดีขอนเรา ให้เขาจริงจังกันเรามีแต่จริงเจ้าให้เขาจริงจังกันเรามีแต่งเจ้าจริงเจ้าจริงจ้าไปคนละพี่ลูกไปพี่ลูกเหรอพี่นั่งอยู่ตอนนี้ยพี่นั่งถ่ายอะไรเขาอยู่ขอบคุณบอลอัปเดตข้อมือหน่อยแฟนคลับบอกว่าเอ้ยยังไงสิ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับผมก,ก็ตัดใหม่ทุกอย่างแล้วก็จริงๆแล้วหมอก็บอกว่าให้แบบไม่อยากให้หักข้อมือเท้าเพราะเดี๋ยวว่ามันจะเป็นอัาแต่ว่าเราก็เลยมานั่งเชียร์ดีกว่าเแตนหน้าก็อาจจาะหักก็ได้โอเคขอบคุณมากเจ้าบอลเจอบ นเบท้าไปต้สิงดียวระวังระวังระวังทุกคนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะคุณอู๋ค่ะไลฟ์ไอจีเจมทีวีค่ะยังไม่ได้จริงค่ะแต่ตตนใช่ค่ะ มนะครับเป็นผู้สักิงเออระวังให้ทุกคนนะลงไปแล้วลงไปแล้วนี่ใช่ไหมแล้วไม่ลงมาจากตอนแรกเลยลงมาหน้าตรงนี้แล้วใช่ปีนี้ยังไงคะคิดว่าเราจะเอาแชมป์มาให้ทีมเราได้ไหมปีที่แล้วทีมเขาชนะดิจริงๆนะปีที่แล้วอ่ะที่เขาชนะเพราะว่า ไม่เป็นไรอ่ะเราต่ว่าเราทำพี่จอนเขาเลยผันไปดูกล้ามแขนพี่จอแล้วก่อนได้กัดมาไม่ได้นะคะไม่ได้เหรอต่อยนะคะต่อยนะคะต่อยนะแบบอยางไปแบบแล้วก็ไม่ไปจด็ที่เขาดเขาปิดเนยกันถ้าใครไหนไปลงไปาไไม่ได้ม่้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย แต่ว่าปีนี้ตัวเต็งคนหนึ่งไม่มาค,ค,คุณนีโออ๋อนีโอตอนเ,เขาได้ขาวว่าเขาไปซุ่มซ้อมอยู่ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาพร้อมกับความเซ็กซี่โดนแล้วก็แบบความแบบเก่งของเขาอ่ะอเ,เก่งอยู่แล้วและกีฬา,าต่างชาติแล้วก็ไม่เป็นสาษณ์คนเดียวคนเดียวหรือไงมึงพี่กาวีสวัสดีค่ะเมื่อกี้ลงไปไปยังไงบ้างที่บอกว่ายังไม่ลงด้ย กนงังอ่ว่าเปงกรอยู่เรอนี้ว่าคนอเมนเราคนไหนแลไ้ยตอนนี้ผมว่ามีบาทมาบอกเพ่อด้วยว่าเราิมคนไอยู่เม่อก้ครับวอเกิลท่ฉันมา้าดูช่ไยเม่อ่เกก่แล้วก็ต้องมองก้อมองดี่ย่เ่คนเล่นแ้วการเล่นเี่ยเขาเรียกเป็นทีมมาแพ

่ไัโอเคพี่ไตเติ้ลรุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์การแข่งมาแล้วและน้องใหม่ทั้งสองคนมีอะไรอยากแนะนำน้องๆในการลงแข่งซาลิปิตไหมคะให้น้องแนะนำผมดีกว่าให้น้องแนะนำดีกว่าครับดูดูตรงแล้วย้อนยืนโซนไหมได้ไหวป่ะโซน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 นี

ทั้งแหละจอดวิ่งสามเก้าคู่สนามดูลงไปแลงสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วคะโค้ชตอนนี้ส2งเดอเราเอ่าเรานำอยู่ชา a d o w อีเกิลนำอยู่ เน่กเขาตำแหน่งก่อนคือโทษนะฮะพี่อู๋เขาได้ลูกยังยังไม่ได้จับเลยโอ๊ยโอ๊ย เราไม่บาดเจ็บนะคะเออเออเออคือขยันอุ้มกันนะคะนได้้ี่มานนะนี่นะคะเราเรามีโค้ชผู้มีความรู้จริงๆมาช่วยสอนนะคะอ ไอ้ตอนนี้คือเจเจอ๋อหรอพี่ออบจุมพลนะคะให้ฝากให้กำลังใจน้องๆและคุณเฟิร์สนะคะส่งกำลังใจมาได้นะคะคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สนักกีฬาฟุตบอลนะคะคืนนี้ดูฮาร์ดคิลเลอร์นะคะฝากด้วยนะคะอีพีหนึ่ง มีน้องมิกด้วยน้องมิกน,นักก<า>ีฬาฟุตบอลอ๋อตครับจอจไปพี่กวินเข้านะคะจอดกวินนะคะปาบแตะมือหนึ่งทีสาววายสโลแล้ว บอกว่าดูศิลปินเล่นบัตรไม่หัวเราะกัแบแอดมินใช่อย่าลืมนะคะมาคิดเลออีกทีหนึ่งนะคะคือการติดแท็กและบัตรเจมทีว <c oughs> ิ <c oughs> สโอลิมปิกนะคะถึงแม้จะโซาแล้วเราเรายังสามารถซื้อบัตรแบบไลฟ์ลสตรีมมิ่งกันได้อย<ช>ู่นะคะคือ 4K นะถ้าดูไลฟ์สตรีมมิ่งเนี่ยเห<ช>มือนอยู่ข้างสนามเลยเ่ลยไปแล้วนหน่อยลูก โอเคพี่จอร์ดพี่จอร์ดไลฟ์เจมทีวีนะคะปีนี้กลับมาทวงบระลังปีที่แล้วเราไม่ได้ลงไงปีนี้ได้ลงแล้วปีไงบ้างก็ยังต้องใช้เวลาปรับข้อหากับน้องๆครับเพราะว่ามีคนที่เล่นเล่นบาสด้วยจริงแบบทุกวันเลยก็คือไม่มีแค่กบินอย่างเดียวแต่ว่าน้องคนอลยถด้วยตารางอะไรหลายๆอย่างก็รู้สึกได้ว่าเออมันก็ยังมันสูสีนน้ ไม่วอาเหมือนเขาจะนำอยู่แต่ว่าเราขาดตัวเต็งไป่สามตัวเลยนะวันนี้ขาดใครบ้างขาดมีโออดีตทีมชาติแล้วก็มีนิววี่อดีตอดีอะไรวะนิววี่อดีตอดีตตัวเต็งอดีตเคยอะไแล้วก็บุ๊กนะฮะคือสองคนนี้บุ๊กกับนิววี่เนี่ยสกิลบ้านมันจะไม่ได้เก่งมากต้องมาเติมความน่ารักความสดใสความหวานให้กับทีมอะไรแบบใช่เรียกได้ว่ามีปุ๊บเนี่ยก็ ทีมก็หวานขึ้นมาทันทีเลยพวกผมมันหน้าโกชะกันหน้าจุ่มเพราะงั้นก็ต้องให้มันบาลานซ์หน่อยโอเคเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งความน่ารักของทีมอืมใช่ๆโอเคค่ะอันนี้พักครึ่งนะคะแล้เวเราไปเจอกันอีกครึ่งหลัง